อืม ไฟอะไรครับนั่น ผม ไปดูตะเกียง ไฟอยู่บนเขาลูกนั้นครับ หายไปแล้ว ตรงจุดนั้นครับนั่น เฮ้ย ใครครับนั่น อ๋อ นั่นนั่น ไฟอะไรครับ เหมือน มีคนยืนอยู่จุดนั้นนะ หายแวบไปเลยครับทีนี้ ไม่เป็นไรครับผม เราก็ ทำใจดีสู้เสือเขาไว้ครับ เขาคงบางครั้งอาจจะมาดี เขาได้ มาในรูปแบบต่างๆที่ผมเคยพูดในในหลายๆคลิปครับว่า หนึ่ง เขาจะมาแบบไหน ส่วนมากก็ ทักทายในรูปแบบต่างๆรูปรสกลิ่นเสียง ก็ยังไม่ได้ยินข่าวคราวว่า ผีฆ่าคนสักทีนะครับผมว่า แต่บางครั้งเราก็ ธรรมชาติคนนะครับ เวลามืดค่ำขึ้นมาก็ กลัวเป็นธรรมดา ก้อนเมฆก้อนนี้ครับ บังอยู่ใน ดวงจันทร์บังก้อนเมฆนิดหนึ่ง ครับผมเผลอแป๊บเดียว บริเวณโดยรอบนี้ มืดสนิทครับ เราจะถ่าย ตัดกับขอบฟ้าเท่านั้นเราถึงจะมองเห็น เดี๋ยวจุดไฟก่อนครับ ทำไมไม่ยอมติดไฟครับเนี่ย ปุ๊บ อ้าว หลังจากติดนี้เราก็ปั๊มเข้าไปใหม่ครับ เห็นไหมครับผมพอได้ แสงเขาจะ ของตะเกียงก็ บรรยากาศของ ทิวเขา บริเวณ เขาเรียกว่า โค้งน้ำผีพราย ฝายกินคนครับ อย่างที่ผมบอกไว้ ไปคลิปก่อนแล้วก็ต้นเรื่อง บริเวณจุดนี้ครับที่ เป็นจุดกำเนิดที่บอกว่า โค้งผีพราย ฝายกินคน ผีพรายก็จะเป็นสภาพที่คนทั่วไปได้รู้จักคือ เป็นผีผู้หญิง ชุดขาวนะครับคนจะจินตนาการไปแบบนั้นก็คือ เวลาเราลงเล่นน้ำไม่ว่าจะเป็น ชายฉกรรจ์หรือแม้แต่ เด็ก บางคนเขาเรียกว่าจมน้ำตายครับแต่ว่าก็มีสาเหตุหลายๆอย่าง ของการเสียชีวิต เช่นมาเล่นน้ำ ของบรรยากาศ หน้าน้ำหลาก ผีพายที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ผมฟังตอนสมัยผมเด็กๆนะครับก็ จะมีความรู้สึกว่า จะเป็นฟองน้ำ คล้ายๆกับ ผุดขึ้นมาครับ บางคนก็จะเป็น โดนจมเข้าไปในน้ำบางคนไม่ได้เสียชีวิตแต่ว่าเขารอดขึ้นมาเขาอาจจะได้ เห็นคล้ายๆกับ สาหร่าย พันขาเขา เวลาเขามองขึ้นไป จากก้นน้ำมันจะเห็นแบบ สาหร่ายเขียวๆนะครับพันขาดึงขาเพื่อที่จะให้เขาจม ลงไปในน้ำเพื่อให้เสียชีวิต คนเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตเล่าเขาเรียกว่าเป็น ตัวตายตัวแทนนะครับ บรรยากาศตอนกลางวันกับตอนกลางคืน เริ่มเป็นคนละเรื่องครับ แต่ผมก็ไม่ได้มา ลบหลู่สถานที่เพียงแต่ว่า มาถ่ายทำให้ผู้ชม ได้ชมบรรยากาศไปพร้อมกัน นี่ผมใช้เลนส์วายก็จะเห็น ภาพที่กว้างขึ้น แต่ก็จะมืดๆครับ อุ้ย บางครั้งก็อยากจะให้ ผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ ด้วยกันนะครับ ยามค่ำคืน บางครั้งผมก็ถือว่ามีความสุขครับที่ได้ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชม ครั้นผมจะเก็บไว้ คนเดียวเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆเก็บไว้คนเดียว อยากให้ นำไปเปิดตาเปิดใจให้กับ ผู้ชม ไปพร้อมกัน เห็นไหมครับ ดวงไฟสะท้อนกับ ผืนน้ำแดงๆน้ำนิ่งมากครับ ตอนที่ผมลงไปเมื่อตอน กลางวัน บรรยากาศโดยรอบครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ดงไผ่ ฝั่งนี้เป็น ดงไผ่ อืม ได้กลิ่นอะไรครับเมื่อกี้เนี่ยกลิ่นฉุนๆกลิ่นร้อนๆวูบขึ้นมาเฉยๆเตะจมูกครับ บางทีก็ อุ้ยอุ้ย งูหรือเปล่าครับ ผมดัน ใส่รองเท้าแตะกับแบบนี้ ต้องระวังครับบางทีก็ ไม่อยากเข้าไปที่รก ผมได้ยินแก๊กแก๊กเหมือนกับ เสียงงูหางกระดิ่ง โอ้ โดนที่โล่งๆก่อนครับ เดี๋ยวกลับที่พักเลยดีกว่าครับผม อยู่แบบนี้แล้วรู้สึก ไม่ปลอดภัย โดยเฉพาะพวกสัตว์เลื้อยคลานนี่ บางทีอาจจะมืดๆนะครับ เพราะว่าการถ่ายกล้องหน้ามันจะไม่มีแฟลช ที่ทำให้ ผู้ชมเห็นผมครับ ขอบคุณที่ เป็นกำลังแรงใจมาอยู่ด้วยกันเสมอมาครับ ครับตอนนี้ก็ สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มครับ ท้องฟ้าโดยรอบ มืดสนิท เนื่องจากเป็น น่าจะเป็นประมาณสักแปดค่ำนะครับ เป็นพระเล็กแต่ก็ถือว่าเป็นวันพระแต่ว่า มีแสงสว่าง จากที่เมื่อกลางวันนี้มาบรรยากาศ โรแมนติกสุดยอดแต่ตอนกลางคืนนี่เราก็มานั่ง เหมือนเราได้มานั่ง อยู่กับจิตใจของเราเองครับผม ไฟก็มีปัญหาอีกแล้วเนี่ย โอ้ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังแรงใจ ด้วยมาครับผม นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มาทำคลิปออกมาด้านนอก วันนี้ได้มีโอกาสก็เลยถือโอกาสว่า ถ้าผู้ชมไม่ได้ลืมกันไปก่อน จะพยายามทำคลิป ออกมาเรื่อยๆออกมาทุกวันครับ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ต้องทน สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ